ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ แฟนคลับมีลุ้น รักครั้งใหม่พีช พชรหลังเลิกแพทริเซีย ทราบกันดีว่าตั้งแต่เลิกรากับนางเอกหน้าฝรั่งแพทริเซีย สาวๆทั้งหลายอยากขอเข้าไปดามหัวใจพระเอกหนุ่มทายาทห้างดัง พีช พชรกันทั้งประเทศ แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีสาวผู้โชคดีคนไหนคว้าใจเขาไปนอนกอดได้แต่ล่าสุดข่าวล่ามาไวให้จับตาสีห้องหัวใจของพระเอกหนุ่มเป็นสีชมพูหรือไม่ ระหว่างความสัมพันธ์สาวสวยหน้าใสเน็ตไอดอลชื่อดังพิมพิมถาเมื่อเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนรู้จักกันมานาน และยังเคยทำงานด้วยกัน จึงมีกระแสจิ้นเรียกร้องให้คบกัน ก็ต้องมาดูกันว่าจากเพื่อนสนิทกันจะมีโอกาสพัฒนาเป็นหวานใจคนล่าสุดได้หรือไม่ แต่เชื่อว่าณตอนนี้สาวทั้งประเทศลุ้นกันหนักมาก เพราะไม่อยากเสียผู้ชายในฝันที่ทั้งหล่อโปรไฟล์ดีไปอีกครั้ง